ผมเลือกมาได้ทั้งหมดประมาณสามแบบอะอชิลองดูนะว่าชอบแบบไหน
อ๋อ การัน ผมมีเรื่องจะบอก
อะไรเหรอ
คือ เอ่อคือ คือ ผมหิวข้าวแล้วสั่งอาหารกินก่อนได้ไหม
โถ่เอ้ยแค่นี้เอง ได้สิครับ อืม ชิ ผมไปหาข้อมูลมา เขาบอกว่า เวลาเราจะลอยกระทงด้วยกันเนี่ย เราต้องพยายามทำให้กระทงอยู่คู่กันตลอด เขามีความเชื่อว่ามันจะทำให้เราได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่มีแรงพัด
ผมคงไปลอยกระทงกับการันไม่ได้แล้วล่ะ
อ้าว
คือ การเปิดสาขาใหม่มันเลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นผมก็เลยต้องเร่งมือให้เสร็จก่อนกำหนดอะแล้ว ผมก็ต้องลงไปดูงานก่อนช่วงลอยกระทงด้วยอะ
อ๋อ แบบนี้เหรอ
ผมเข้าใจนะว่าการันคงจะรู้สึก ผิดหวังแล้วก็เสียใจมากเลยใช่ไหม
ไม่เป็นไรเลย ผมเข้าใจ
ฮะ ไม่เป็นไรเลยจริงๆเหรอ
อืม ก็ โปรเจกต์ใหญ่นี้มันสำคัญสำหรับอาชีมากเลยนะ ทำไมอ่ะ อชิ ไม่เชื่อที่ผมพูดเหรอ
อ๋อ เปล่าก็ เชื่อสิ
เชื่อก็บ้าแล้ว ไม่มีทางที่จะไม่รู้สึกอะไรหรอก
การันทำอะไรอยู่เหรอ
ลบรูปอ่ะ
แบบนี้ แสดงว่าผิดหวังอยู่ชัดๆ
การัน โอเคเรื่องลอยกระทงจริงๆใช่ไหม ถ้ามีอะไรอ่ะ การันพูดกับผมตรงๆได้นะ
ผมบอกอชิแล้วไงว่าผมโอเค ถามแบบเนี้ยเหมือนอชิไม่เชื่อใจผมเลยนะ
เชื่อใจอยู่แล้วสิ
ซะที่ไหนล่ะ
อชิทำอะไรอ่ะ
เออ คือ
นี่อชิไม่เชื่อที่ผมพูดเหรอ
ไม่ใช่ไม่เชื่อ ผมแค่อยากรู้ว่า จริงๆแล้วกำลังคิดยังไงอยู่
ที่อชิพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันกำลังหมายถึงว่าอชิไม่เชื่อใจผมนะ
ก็ ผมไม่แน่ใจจริงๆว่า คำว่าไม่เป็นไรของกาลันมันแปลว่าอะไรอะ ผมรู้สึกว่ากาลันแค่ พูดเพื่อให้ผมสบายใจมากกว่าที่จะพูดความจริง
แต่ผมบอกอชิแล้วไง ว่าถ้าผมมีปัญหาอะไรอ่ะ ผมจะพูดกับอชิตรงๆ ให้เหมือนว่า อชิกำลังอ่านใจผมอยู่เลย
โอ๊ย ไม่มีพลังวิเศษนี่มันยากจริงๆอะ รู้ไหมช่วงนี้เราแยกกันอยู่ผมเคยคิดนะว่า กาลันต้องทนอยู่คนเดียวไม่ได้จนต้องมาหาผมแน่ๆ แต่มันกลายเป็นผมเองต่างหาก ที่มัวแต่คิดว่าป่านนี้กาลันจะทำอะไรอยู่ตลอดเวลา
นี่อชิ
ผมขอโทษนะ ผมคงเอา อะไรมาตีกันไปหมดแล้วอะ วันนี้ผมคงพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ ขอตัวก่อนนะ